พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน วันนี้เฮาสิมา
ก้อยมะนาว
ก้อยมะนาวพี่น้อง ก้อยเนื้อมะนาวพี่น้อง ฟักฟักฟักก่อนเด้อพี่น้อง มาพี่น้อง วันนี้เฮาสิเฮ็ดลาบหรือก้อยมะนาวพี่น้อง ก้อยมะนาวสูตรกูยบุรีรัมย์ ใส่มะนาวลงไปพี่น้อง เฮาสิมาคั้นเด้อพี่น้อง ใส่บักนาวสักสองลูกพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า
ใส่ไปกินเอง
เอาให้ยองเลยบัดนี้ คั้นน้ำบักนาวพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง เอามือล้างเลยล่ะพี่น้อง อย่าดราม่ากันเด้อทุกคน เฮากินเองดอก ยองยองบักนาวลงไปเลยพี่น้อง เขาเอิ้นหยังก็ คั้นเอาน้ำคาวมันออกพี่น้อง
แซ่บพี่น้อง ปั้นน้ำออก
การที่เฮาคั้นบักนาวนี่ คือเฮาแบบคั้นเอาน้ำคาวมันออกพี่น้อง ปั้นออกดีๆ พี่น้อง มันจึงบ่มีคาวกิน อันนี้หลายเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่มักกินเนื้อแม่เนาะพี่น้อง คั้นเลยพ่อบ้าน มันฝีมือพ่อบ้านเด้อ แต่ว่าสูตรกูยบุรีรัมย์พี่น้อง แล้วก็เอิ้นก้อยมะนาวพี่น้องเพิ่นว่า แต่ก่อนก็บ่เคยฮู้เด้อพี่น้อง พ่อบ้านอยากแต่กินก้อยมะนาว ก้อยบักนาวเพิ่นว่า ก้อยบักนาวนี่คือสิบ่ใส่เพี้ยใส่ดีพี่น้อง แล้วเฮาขยำได้ที่แล้วเฮาก็ปั้นน้ำคาวออกพี่น้อง น้ำออกจนสะเด็ดมันเป็นผงเลยพี่น้อง ดูนะ อุ้ย น้ำบักนาวหรือน้ำหยังเนาะ นี่น้ำบักนาวเด้เนาะ ให้มันเป็นผงเลยเด้อพี่น้อง แล้วก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง แล้วมันสิออกประมาณนี้แหละพี่น้อง มันบ่ไอ้แดงนะพี่น้อง สีซีดๆ จักหน่อยพี่น้อง คือเอาน้ำคาวหยังออกไปหมดแล้วพี่น้อง เครื่องปรุงมันก็เป็นหอมรวมพี่น้อง เฮ็ดใบมะกรูดพร้อมพี่น้อง แล้วก็มะนาวนะบ่ เดี๋ยวหอมแดงพี่น้อง นี่เนื้อที่เฮาปั้นไว้แล้วพี่น้อง เฮาก็มาให้ตีให้มันแตกก่อนพี่น้อง เฮาสิลองใส่เกลือเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง จั่งใดเฮาจั่งสิ สูตรนี้เฮาแบบว่าเกลือมันจั่งบ่แฉะนะ ถ้าใส่น้ำปลามันสิแฉะพี่น้อง ก็ได้สิใส่เกลือพี่น้อง คันบ่พอจั่งเหยาะใส่จักหน่อยน้ำปลาพี่น้อง ตีๆ มันแตกก่อนพี่น้อง เฮาขยี้ให้มันฟูๆ เด้อพี่น้อง เห็นบ่ ขยี้มันแตกๆ มันสิฟูพี่น้อง เฮาก็ใส่เกลือลงไปเลยพี่น้อง บัดนี้ ใส่ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกผงลงไปพี่น้อง ใส่พริกผงลงไปเลย นี่ใส่เลย ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง
แล้วมักเผ็ดก็ใส่หลาย
ใส่ข้าวคั่วนี่ ข้าวคั่วนี่เฮาก็ตำเองเด้อพี่น้อง ใส่ไปเลย ใส่อีกจักหน่อย ไปพี่น้อง ก็โคเลพี่น้อง อู้ เป็นผงๆ เลยพี่น้อง หอมหอมข้าวคั่วพี่น้อง
ใส่หลาย
ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายพี่น้อง ปรุงตามใจชอบแล้วพี่น้องบัดนี้ อันเนื้อนี่ก็สุกบักนาวเด้อพี่น้อง ที่เฮาคั้นนี่นะ อุ้ย หอมมากเลย เฮาสิกล้ากินบ่เนาะข่อยนี่แหม สูตรก้อยบักนาวนี่มันสิบ่เละบ่แฉะเลยพี่น้อง มันสิเป็นผงเลยพี่น้อง เห็นบ่ คนให้เข้ากันก่อนเด้อพี่น้อง จั่งสิใส่ต้นหอมผักชีหอมแดงพี่น้อง เพราะว่าเราใส่ไปแล้วนี่แล้วมันสิเละนะพี่น้อง มันสิบ่งามแหม มันสิบ่น่ากินนะพี่น้อง
เห็นบ่ เจ้าจะบ่รู้สึกเป็นเนื้อเลย คือปลาดุกเลยเห็นปะ
ชิมกันนะพี่น้อง วันนี้
เอาเนาะ
พี่น้องบ่เคยกินครั้งแรกพี่น้อง ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไปเลย เฮาสิบ่คนหลายนะพี่น้อง แต่ว่าบักนาวบ่ได้ใส่เด้อบัดนี้พี่น้อง เอาโคเลลงไป โอ้ เอาโคเลลงไปพี่น้อง โอ้ย น่ากินพี่น้อง โอ้ย แซ่บๆ เลยพี่น้องบัดนี้ ฟูเลยพี่น้อง เนื้อบัดนี้ นี่แหละสูตรนี้ผู้ใดเบิ่งจบ สามารถทำกินได้เลยเด้อพี่น้อง ทำเลยเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากกินก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้อง